มาแล้วมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน Hello everybody, welcome to Saranya Thaemphudsa. How is Luleå Sweden? เก็บชมที่เดิมนะคะ ขอบพระคุณกำลังใจ นกหัวขวานนะคะ Hackspett Större hackspett ภาษาสวีเดน อันนี้ก็ Vad äter han hackspett? Gör hål kanske. ไปแล้ว อ่ามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสิบห้าท่านนะคะอ่าอันนี้ เอ่อนกอะไรเอ่ย สุนัข สุนัขสุนัข สวัสดีค่ะ มุมชมนกนะ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่งชมมุมนี้จะจะเห็นนกเยอะกว่านะคะ ออกไปข้างนอกเขาก็ตกกระจายสรัญญาเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ และมาเป็นกำลังใจ ฝากกดเลิกกดแชร์กดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้นกทำกุ๊กใส่เขาหยอกกันน่ารักมากเลยนะคะ ป้อนอาหารกันนะ Han inte tandkok så de matar varandra. มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อากาศก็บวก สิบหก สิบเจ็ด องศานะคะ วันนี้ ฮัลโหล Luleå สวีเดน มาเร็ว มาเร็วค่ะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ Luleå สวีเดน Nu är det plus sjutton grader i sol. Klockan är sju fyrtiosju. Välkommen, välkommen Luleå, Sweden. Större hackspett har varit flera gånger idag. Och tandoxe också vaken vid klockan sex idag. De där, de där tandoxe, tandoxe. När jag sänder live i morse, de vaknade vid klockan sex. Eller tidigt. Så de bor här, de bor här, bor här, äter här. Och går och letar efter goda mat också. Någon gång. Insekt.
Mycket insekt har kommit nu. นกท่านอุกเซนะคะ เขาอยู่ที่นี่นะคะ เขาอยู่ที่นี่ นั่นนั่นเอ๊ะ โอ้ Lilla älsklingen โอ้ยโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นนะคะ เห็นเนาะสงสัยจะมีว่า Jag vet inte, de har unga nu. Det kanske för tidigt. De matar ju varann. มาแล้วค่ะ De matar ju varann. Ganska ofta. ยินดีต้อนรับทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ Hello everybody, welcome to Saranya Thaemphudsa นะ หาท่านกุ๊กเซ Wow, nu hackspett har kommit igen. Större hackspett där borta. Vänta. Där borta. Hackspett, större hackspett. อืม โอ้ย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  stör ej, stör ej. ไม่ไปปลุก Den här större hackspett hane. Hane har, oj, honan, förlåt. Hane ska ha röda på bak nacken. อันนี้ตัวเมียนะคะ นกหัวขวานตัวเมียนะ ตัวผู้จะมีสีแดงๆอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังตรงคอ ก็มาอย่างนี้ทุกเช้านะคะ Stör ej Tandkokse lilla de sover. กระดึบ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 นะคะกระดึบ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  จะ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  เอา จะจะจะ หัวควานนักจะ สงสัยจะทำรูหรือเปล่า อยากวางไข่หรือเปล่านะคะโอ้ย โอ้ย Större hackspett. Det har sett ofta det tre stycken nu. Jag vet det var en eller tre borta. Det är två, två honan och en hale. Hane. ไปละ Borta nu. โอ้ย Nu vi kan kika igen. Eller titta på mig. Hello. Thank you, thank you. เขียนคิ้วทาปากก็โชว์หน้าได้นิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมจะตกใจนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดเลิฟกดแชร์กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้สรัญญาเนาะ ไลฟ์นี้ก็แค่ขอกำลังใจนะคะ ชมนกชมไม้ ที่นี่ Luleå สวีเดน อากาศก็บวกสิบเจ็ดองศานะคะ วันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังเกตเห็นนะคะว่า แมลงก็จะเยอะ บินไปบินมานะคะ Tusen tack alla för ni kom förbi och titta. Hackspetta och lite natur nära hemma hos oss Luleå, Sweden. Thank you everybody. See you next time เนาะ จะเป็นอะไรที่ไหนนั้นแล้วตามมาชมนะคะ ขอบคุณมากมาย Love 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 กอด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  Hej då. ขอบคุณค่ะ
We big concern about uh,